สาวเสียงดีเปิดปากเคลียร์ถูกเมาส์เป็นภรรยาน้อยเจ้าของค่าย นักร้องสาวหลิวอาจารียาได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show เปิดเรื่องราวในชีวิตที่นี่เป็นที่แรกสำหรับข่าวลือเป็นภรรยาน้อยเจ้าของค่ายที่ตัวเองนับถือเหมือนพ่อแท้เพราะให้กำเนิดเกิดขึ้นในวงการลูก ทุ่งทุกเสียงลือที่เกิดบังคับใครให้เชื่อไม่ได้ทำได้เพียงปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ในระหว่างที่กำลังพีคอยู่นั่นเองก็มีข่าวสกัดพีคออกมาว่า หลิวเหรอเมียน้อยเจ้าของค่ายไง หลิวอาจารียาใช่คือเขาคงเห็นอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติเช่น รักคุณพ่อบุญธรรมแบบที่ว่าเป็นพ่อแท้ๆของเราเลยเราไปเดินห้างกับรุ่นพี่ที่ร้องเพลงด้วยกัน มันมีชุดชั้นในขายและเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลยเดินเข้าไปมันกำลังลดราคา โชว์ขึ้นมาว่าปลาตัวนี้สวยเนอะพี่เขาอยู่ด้วยนะ แต่ด้วยความเราไม่ได้คิดอะไรไง เขาก็อาจเอาไปให้เมาได้หลิวอยู่กับป้าแล้วก็พี่เหลียนมาตลอดก็คือผู้จัดการคุณแม่บุญธรรม ก็จะมีคนมาเมาว่าเนี่ยสามคนผัวเมียอะไรอย่างนี้หัวเราะเราก็จะแสดงความรัก แบบว่ากอดบ้างหรือนอนตักโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเขาก็จะบอกว่าเหลียนนอนตักข้างหนึ่งหลิว นอนตักข้างหนึ่งเวลาเราไปหลังเวทีมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งถามเราตรงๆเลยว่า เราเป็นเมียน้อยพี่ปอนเหรอหลิวก็บอกถ้าหลิวบอกว่าไม่ใช่พี่จะเชื่อไหมพี่ก็ต้องบอกว่าไม่เชื่อในใจพี่ เอาเป็นว่าแล้วแต่พี่จะคิดแล้วพี่ดูไปว่าหลิวใช่หรือเปล่า ตอนนั้นหลิวเครียดหรือพยายามปกป้องตัวเองหรือมันทำให้รู้สึกมีผลกระทบต่องานไหม หลิวอาจารียาไม่ค่ะคือถ้างานหลิวรู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่เครียดไหมมีบ้างแต่หลิว แค่บอกกับตัวเองว่าปล่อยเขาคิดไปเพราะเขาไม่ได้มาเลี้ยงเราเขาไม่ได้มีผลอะไร เอาจริงๆเพราะเรารู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าเราทำหรือไม่ได้ทำ หลิวอาจารียาใช่ค่ะแล้วในขณะเดียวกันพ่อบุญธรรมซึ่งก็คือเจ้าของค่ายเพลงที่เราอยู่ด้วยเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับข่าวนี้บ้างนะตอนนั้นหลิวอาจารียาเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันก็ต้องปล่อยมันไป แต่ก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอะไรเป็นอย่างไร แต่ก็คือมันก็เป็นข่าวอันนี้ต้องบอกตรงๆคือไม่เคยพูดเรื่องข่าวเรื่องพวกนี้ออกสื่อภายนอกเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสื่อภายในวงการลูกทุ่งเท่านั้นไปที่ไหนคนพูดไหมเมาไหม เมานะคะได้ยินรู้แต่ก็ปล่อยไป หลิวโกรธหรือรู้สึกไม่โอเคไหม หลิวอาจาริยามันก็มีนะช่วงจังหวะหนึ่งเราบอกกับตัวเองว่าปล่อยเขาไปเถอะ จริงๆแล้วในความรู้สึกของหลิวคือหลิวนับถือพ่อบุญธรรมคนนี้เหมือนกับเป็นพ่อแท้ๆเลย เพราะว่าเป็นเหมือนพ่อที่แบบให้กำเนิดในวงการหลิวอาจาริยาใช่ค่ะให้กำหนดในวงการบันเทิงและพี่เหลียนก็เหมือนเป็นคุณแม่บุญธรรม ภรรยาของคุณแม่ก็เหมือนเป็นแม่ของเราเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็คือ เหมือนเป็นพ่อแม่ลูกนั่นแหละหลิวอาจาริยาเพราะเขาดูแลเราอย่างดีคือหลิวโชคดีอย่างหนึ่งคือหนึ่ง พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมาแต่ว่าตายายเลี้ยงมาแต่พอเรามาอยู่กรุงเทพมหานครก็จะมีป้ากับพี่เหลียน ที่เป็นเหมือนพ่อแม่เราหลิวก็เลยรู้สึกว่าหลิวไม่เคยขาดอะไรตรงนี้เลย หลิวมีครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครอบครัวรู้สึกรักเราด้วยความจริงใจ